พี่ต้องสายที่สามของเรานะครับ
ครับ
ฝากมาสองเรื่องสั้นๆ
อืม
บอกกับผมว่าอะไรรู้ไหม ไม่ต้องเอารายละเอียดเรื่องเอาแค่ชื่อเรื่องไปก็พอ
อืม
เรื่องแรกครับ TOUR DE FRANCE คุ้นๆคำนี้ไหม
การแข่งจักรยาน
จักรยานอ๋อ
ที่ดังที่สุดในโลก
ใช่เรื่องที่สองห้องนาฏศิลป์นะครับ
อืม โอ้ชื่อเรื่องก็บอกแล้วล่ะ
ต้องมีความที่แบบเออ
เกี่ยวข้องกับ
เกี่ยวข้องกับเกี่ยวกับนาฏศิลป์แน่นอนนะอ่ะตอนนี้พี่ต้องอยู่ในสายกับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่บัตรเดี๋ยวไปทักทายพี่ต้องกันนะพี่ต้องสวัสดีครับ
อืม โอเค ดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
พี่ต้องครับวันนี้ผมต้านั่งอยู่กับพี่บัตรครับพี่พี่ต้องครับ
สวัสดีครับต้องครับ
อ้าวพี่บัตรสวัสดีครับ
อ่า
สบายดี
สบายดีครับพี่กราบสวัสดีพี่บัตรด้วย
กราบสวัสดีเช่นกัน
<laughs> คือต้องบอก ต้องบอกแบบนี้ก่อนพี่ต้องกับพี่บัตรอะสนิทกันอยู่แล้ว
<laughs> ครับฮะ
เอ
เออ
ฮะ
คิดถึงคิดถึง
อคุยกันอยู่แล้ว
ได้ข่าวแล้วช่วงช่วงนี้เป็นไงบ้างครับเห็นในเฟซตอนนี้ก็เรื่องเอาเรื่องงานกันเป็นไงบ้างพี่ต้องช่วงนี้
คิดถึงครับ เรื่องงานถามว่ามันกลับมาก็ยังยังถือว่าค่อนข้างจะน้อยมากครับพี่บัตรก็
อืม
แต่ก็เริ่ม
ค่อนข้างที่จะ ก็เริ่มเริ่มขยับตัวได้นิดหน่อยครับ
อืม
ครับ
เขาเขาเรียกว่าในสายงานของพี่ต้องการร้องเพลงต่างๆณณช่วงเวลานี้เนี่ยมันอาจจะมีมาตรการอะไรต่างๆที่มันยังไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรพี่ต้องยังไม่เอื้ออำนวย
อืมอืม อืม
ครับ
สักเท่าไหร่เนาะ
คือเราต้องบอกว่าด้วยด้วยทางตอนนี้อย่างทางเรื่องมาตรการเรื่องอะไรเนี่ยมันก็คือว่า
อืม
คืออย่าง คอนเสิร์ตเนี่ยเอาตรงๆ
อืม
อืม
ว่าคือตอนนี้พับไปก่อนเลยเพราะ
ถูก
อืม
ว่า
ต้อง
มันยังมีมันยังมีเกี่ยวกับเรื่องก็ว่าการรวมตัวการอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าใช
อืมอืม
มันอยู่
่
อืม
แล้วก็อย่างถ้าเกิดเป็นงานอีเวนต์หลักๆของของพี่เนี่ยจริงๆแล้วมันจะเป็นงานอีเวนต์ของของบริษัทรถเป็นส่วนใหญ่อย่างเราก็จะไปอย่างอีซูซุอะไรเงี้
อืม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 
อื
ยตาม
อืม
ม
โชว์รูมตามอีเวนต์อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ว่าทางผู้ใหญ่ก็เหมือนกับว่า
อืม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 
คือถ้าถ้าเป็นเป็นการจัดเนี่ยมันก็ต้องมีมาตรการอะไรเยอะมันก็เลย
เนี่ย
อ่าใช่
ว่ามันก็เป็นการเสี่ยงก็เลยว่าช่วงนี้ก็เลยต้องระงับไว้
ครับ
ชะลอตัวไปนิดหนึ่ง
เบาๆไว้ก่อน
เออ
อืม
ใช่ใช่ครับ
อ่าก็เดี๋ยวยังไงช่วง
โอ้ยังไงก็
มาอัปเดตกันเรื่องอ่ะอีกทีหนึ่ง
อ่า ได้
ครับ
มาครับพี่ต้องครับพี่ต้องบอกกับผมไว้แล้วว่าต้าไม่ต้องเอารายละเอียดเรื่องเอาแค่ชื่อเรื่องไปก็พอ
<coughs>
อืม
เรื่องแรกครับ
ครับผม
พี่ต้องครับผมผมผมรู้สึกว่าเรื่อง
ครับ
Tour de France เนี่ยมันมีความรู้สึกแบบเฮ้ย ผี กับกับ Tour de France อ่ะมันเกี่ยวข้องกันได้ยังไงครับพี่ต้องผมขออนุญาตถามก่อนว่าเรื่อง Tour de France เป็นประสบการณ์ตรงหรือเปล่าครับ
ฮะ อ่าเป็นประสบประสบการณ์ของน้องคนหนึ่งฮะเป็นน้อง
อื
อืม
ที่เป็นศิลปินคนหนึ่ง
ม อ๋ออ๋อเกิดขึ้นที่ไหนครับพี่ต้อง
อืม
เกิดขึ้นที่เส้นทางหนึ่งเป็นเส้นทางระหว่างจังหวัดเชียงรายไปเชียงใหม่ครับ
โอ
อื้
ยอ่ะคุณผู้ฟังพร้อมแล้วครับเรื่องแรกครับ
ม อ่ะโอเคครับ
Tour de France เป็นยังไงเชิญเลยครับพี่ต้องครับ
คืออย่างนี้ครับอ่าคือต้องเกริ่นก่อนว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ว่าตั้งแต่ตอนที่ว่าตัวตัวผมเนี่ยที่ทำเคยทำรายการอยู่ช่องหนึ่งแล้วมันก็จะมี
อืม
น้องเนี่ยเขาก็จะมีแบบน้องๆมีอะไรเงี้ยก็จะมาเล่าเล่าเกี่ยวกับว่าเอ่อเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย
อืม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 
เป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยู่ในใจที่ชอบที่สุด
อืม
อืม
อ่าเป็นเรื่องที่อยู่ในใจที่ชอบที่สุดก็คือว่าเรื่องนี้ก็มาเล่าให้ฟังผมมีน้องอยู่คนหนึ่งผม สมมุติชื่อเขาชื่อน้องนนท์ละกัน
อืม
เพราะน้องก็เป็นศิลปินคนหนึ่งเราก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อน้องๆเขามากอะไรเงี้
อืม
ครับ
ยนะฮะ
อืม
ก็คือว่า น้องเล่าให้ฟังว่าตอนเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีก่อนถ้าเกิดเป็นตอนนี้นะฮะก็ประมาณว่า
อืม
คือน้องเนี่ยได้ไปเล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดเชียงราย
ครับ
นะครับ เป็นจังหวัดเชียงราย ก็คือสมมุติว่าเอาอย่างนี้ง่ายๆว่าสมมติคืนนี้ถ้าเกิดตีประมาณว่าคืนนี้น้องเล่นคอนเสิร์ตที่เชียงราย
อืม
นะฮะพรุ่งนี้น้องต้องไปเล่นคอนเสิร์ตที่เชียงใหม่ต่อ
อืม
นะครับ
อืม
ก็คือสองวันก็น้องเล่าให้ฟังว่าวันนั้นน่ะน้องก็ไป ก็เราเดินทางก็โดยรถตู้นะฮะก็ไปก็จะมีน้อง มีกลุ่มแดนเซอร์ของน้องนะครับที่ไปด้วยกันก็ไปเล่นที่จังหวัดเชียงรายเสร็จปุ๊บมาก็น้องก็บอกว่า
ครับ
ตอนพอตอนเย็นน้องก็เข้าอาบน้ำที่โรงแรมที่อะไรกันเสร็จอะไรเงี้ยก็คือไปถึงเชียงรายก็เอาไป
อืม
sound check อาบน้ำอะไรเสร็จก็
ครับ
ก็ ก็เสร็จปุ๊บมาก็เตรียมตัวพักผ่อนรอขึ้นคอนเสิร์ต
อืม
อืม
จังหวะก่อนขึ้นคอนเสิร์ตน้องก็เลยคุยบอกว่าเฮ้ยคืนนี้เราเล่นเชียงราย พรุ่งนี้เราไปเชียงใหม่
อืม
เอาอย่างนี้ไหมคืนนี้เราเดินทางไปเชียงใหม่ต่อเลยไหมพอเล่นคอนเสิร์ต
อืม
อืมอืมอืม
เสร็จ อ่ะก็คือตามตามตามภาษานะก็คือว่าถ้าเกิดว่าตัวเขาเนี่ย เขาต้องนอนเชียงรายกว่าจะได้นอนแล้วเช้าเขาก็ต้องตื่นเพื่อไปเชียงใหม่ต่อก็คือว่าอ่ะเราตีรวดเดียวไปเลย
อืม
อืม
เล่นคอนเสิร์ตเสร็จเราก็ตียาวไปเชียงเชียงใหม่เลยดีกว่า
ไปนอนเชียงใหม่เลยทีเดียว
ครับ
ใช่เราก็จะได้พักผ่อนอะไรได้เงี้ยครับก็คือ
อืม
อืม
ประมาณนั้น น้องก็บอกว่าวันนั้นก็เล่นคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บ จนเวลาผ่านไปประมาณสักเกือบเกือบเที่ยงคืน
ครับ
นะฮะก็ลงจากคอนเสิร์ตก็เก็บของกันก็ ก็บอกเอางี้ไม่ต้องเข้าโรงแรมแล้วเพราะของเก็บออกมาจากโรงแรมกันหมดแล้วอะไรเงี้ยครับก็ว่า
อืม
อืม
อ่าก็คือคุยกับทางงานว่าอ่าเดี๋ยวเราก็ บอกทางทางทางงานแล้วกันเพราะว่ากุญจงกุญแจก็อยู่ที่ล็อบบี้โรงแรมหมดแล้วก็คือว่าเราจะไปเชียงรายเชียงใหม่กันต่อเลย
ครับ
อ่ะก็คือนั้นน้องก็เลยอาจจะตัดสินใจก็ว่าทำเสร็จปุ๊บลงก็ขึ้นรถตู้ก็เดินทางเพื่อจะจากเชียงรายไปเชียงใหม่
อืม
น้องบอกช่วงจังหวะเดินทางไปแล้วเนี่ยก็ประมาณสักเที่ยงคืนเที่ยงคืนอัพแล้วประมาณตีหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับอ่า
ครับ
ก็น้องก็บอกก็นั่งรถไปเส้นเนี้ยต่อจากพอน้องเล่าผมฟังเลยผมก็เลยเช็คกับเพื่อนว่าจริงๆแล้วมันคือเส้นไหน เพื่อนเล่าให้ฟังว่าผมไม่แน่ใจผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะฮะ
ครับ
เส้นแม่เฮียแม่เหียอะไรเนี่ยประมาณเนี้ย
อืมอืม
อืม ๆ
อ่าที่จากจากเชียงรายไปไปเชียงใหม่นะครับน้องก็บอกว่า อ่าน้องก็เดินทางประมาณประมาณสักตีหนึ่งก็นั่งรถไปเรื่อยตอนนี้อยากให้กับทั้งพี่บัตรทั้งต้าลองจินตนาการนะฮะแล้วก็ท่านผู้ฟังลองจินตนาการว่า
ครับ
รถตู้หนึ่งคันเนี่ยปกติมันจะมีคนขับรถด้านหน้าถูกไหมครับ
อืม
ครับ
น้องนั่งเบาะแรกที่ต่อจากต่อจากคนขับ นะครับก็คือว่าสามเบาะนั้นเนี่ย น้องนนท์เนี่ยนั่งคนเดียวเลย
อา
ถัดไปก็จะเป็นแดนเซอร์นั่งกันแล้วก็จะเป็นพวกของพวกชุดแดนเซอร์ชุดอะไรก็อยู่เบาะหลังใช่ไหมครับประมาณนั้น
ครับ อืม ๆ
น้องบอกวันนั้นน้องก็นั่งนั่งไปสักพัก อ่าถนนเส้นนี้คืนนั้นมันเป็นเป็นคืนเขาเรียกเดือนเดือนหงาย
อืม
เดือนหงายเนี่ยมันก็คือว่าพระจันทร์หนุ่มเราก็จะสามารถเห็น กับรอบข้างได้ใช่ไหมฮะว่าถนนเนี่ยมันเป็นยังไงด้วยความสว่างนะ
ครับ เออ
ทั้งทั้งที่ถนนมืดตึ๊บเลย
ครับ
มันก็จะพอที่เห็นข้างทางอะไรเงี้ยน้องบอกน้องก็นั่งนั่งไปสักพัก สักพักน้องแบบมีความรู้สึกปวดฉี่
อืม
น้องบอกน้านะเดี๋ยวเจอปั๊มอะ แวะให้ผมหน่อยนะผมปวดฉี่
ครับ
อ่าน้องก็บอกก็นั่งไปสักพักหนึ่งพอนั่งนั่งนั่งไป ตัวน้องมันด้วยความคนเราปวดฉี่เนี่ยมันก็จะกระวนกระวายใช่ไหมฮะน้องก็กระเถิบเบาะเลยปุ๊บกระเถิบมาอยู่ตรงริมประตูมาอยู่ซ้ายมือสุดที่จะเป็นประตูเพื่อจะดึงออกใช่ไหมฮะประตู
ใช่ ครับ
อืม
อืม
ประตูเปิดของรถตู้
ครับ
น้องก็จังหวะเปิดม่านฟืบ น้องบอกนั่งก็นั่งด้วยคนที่มันปวดฉี่มันก็มองไปตลอดทางอ่ะ
ครับ
สักพักหนึ่งมันบอกว่ามันเห็นจักรยานคันหนึ่ง
เออ
เป็นชุดชุดเหมือนกับคนปั่นจักรยานนะครับชุดคนปั่นจักรยานเงี้ย
อา
กำลังปั่นอยู่แล้วน้องมันก็รถด้วยความที่รถวิ่งประมาณสักร้อยหนึ่งอะ
ครับ
รถก็วิ่งผ่านไปฟื้ มันก็นึกในใจ ใครแม่งมาปั่นจักรยานกันตรงตอนนี้วะตีหนึ่งเ
เออ
อืม
ส้นนี้
เออ
มันก็นึกในใจมันก็บ่นบ่นใครวะ
ครับ
สักพักมันก็หันหลังไปถามเพื่อนมันบอกว่า
อืม
แกแก เห็นปะ
อืม
อืม
เพื่อนมันก็ตอบฮึ น้องมันก็ปิดม่านฟุบมันก็กระเถิบตัวลงมานั่งเหมือนเดิม
ครับ
ไอ้ด้วยความที่จะบอกว่าตัวน้องเนี่ยน้องเขาจะเป็นแบบ คือ อ่าติดนิดอ่ะก็คือว่าเราเข้าใจ แอล จี บี ที พวกอะไรเงี้ยก็คือว่า
อืมอืม
อา
ไอ้ด้วยความที่เราเป็นผู้ชายเนี่ยไอ้พวก
อืม
ครับ
เราไม่ไม่สนโลกอยู่แล้ว
อืม
เป็นเป็นเรานี่
อืม
อืม
จอดฉี่ข้างทางแน่นอน
ครับ
ถูก
น้องมันก็ด้วยความเขินๆน้องมันก็จะนั่งนั่งไปสักพักปุ๊บ
อืม
คนน่ะอารมณ์มันปวดฉี่อ่ะมันก็อยากมันก็ น้องบอกคราวนี้
เออ
ก็กระเถิบมาอยู่ตรง ตรงข้างซ้ายมือเหมือนเดิม
ครับ
อืม
ตรงที่ว่าที่ไปเป็นทางเปิดเออประตูเปิด
อืม
น้องก็เปิดม่านอีกทีแบบคือกะว่าจะมองหาปั๊มอ่ะ
ครับ
ปุ๊บอะไรจะถึงมันก็เปิดฟึบ
อืม
อืม
มันบอกไม่ถึงสิบวิฮะแป๊บเดียว
อืม อืม
เห็นจักรยานเหมือนเดิม
อุ๊ย
มันบอกพอกำลังนั่งอยู่เนี่ยปุ๊บมันเห็นจักรยานกำลังขี่อยู่ข้างหน้าเลยซ้ายมือปุ๊บ
เออ
เห็นจักรยานเหมือนเดิม
เฮ้ย
คันเดิม
ชุดเดิม
จักรยานเหมือนเดิมชุดเดิม
โอ้โฮขนลุกว่ะเออๆ
มันก็เลยบอกว่าอะไรวะ ดึกดื่นขนาดนี้มึงมาปั่นจักรยานมึงมาแข่งตูเดอฟองกันไงวะเนี่ย
เออๆๆ
<laughs>
อีฮามันก็ด่าปุ๊บ
ครับ
อืม
สักพักปุ๊บก็มันก็สบถด่ามันมาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันก็ถามเพื่อนบอก ฮาตกใจมันเลยแกเห็นมั้ยเนี่ยเมื่อกี้
เออ
มันก็บอกฮึ
อืม
เพื่อนไม่เห็น
เพื่อนตอบ เพื่อนบอกฮึ
อืม
อย่างเดียว
เออ
อืม
มันก็ปิดม่านฮะมันก็นั่งนั่งเดิม
ครับ
พัก มันไม่ไหวอ่ะคนปวดฉี่อ่ะมันมันไม่ไหวจริงๆอะฮะ
อืม
มันก็นั่งไปสักพักมันก็มองกระจกหน้าก็มันก็พยายามจะนึกแบบพยายามจะไม่นึกถึงอะไรทั้งสิ้นอ่ะ
ครับ
ครั้งที่สามครับเหมือนเดิมครับนั่งริมประตูเหมือนเดิม
เออ
จังหวะปุ๊บมันก็เปิดม่านออกฟึบ คราวนี้ครับ มันเจอจักรยานคันเดิมอีก
เฮ้ย
แต่คราวนี้มันไม่เหมือนสองครั้งแรก
ทำไมอ่ะ
ลองนึกนะฮะ
อืม
ตอนนี้ก็คือน้องนั่งอยู่ซ้ายมือ
เออ
ครับ
มีกระจกขั้นกลาง
เลย เออเออ
เออ
เราลองเอามืออ่ะเหมือนกับว่ามือสองคืบอ่ะ
เออ
ห่างกันสองคืบแล้วมีกระจกกั้นกลางมันบอกว่า
อ่าอ่า
จักรยานคันนี้ปั่นขนาบอยู่กับกระจกมัน
อุ้ย
สนุก
ปั่นจักรยานปั่นขนาบอยู่กับกระจกมันแล้วที่สำคัญคือ เขาไม่ได้มองไปข้างหน้าถนน
เออ
เขาหันมามองจ้องหน้ามันอยู่ครับ
โอ้ยขนลุกว่ะเออเออเออ
อืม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  ได้เลยได้เลย
แล้วก็ปั่นคือเราคิดสภาพว่าเหมือนเอามือสองคืบอะห่างกันสองคืบแล้วมีกระจกกั้นกลาง
เออ
แล้วมีเขามีคนอะ
เออ
หันหน้ามาปั่นมองหน้ามันแล้วก็ตัวก็ปั่นจักรยานทั้งทั้งที่รถวิ่งระดับความเร็วประมาณร้อยหนึ่งเนี่ย
เฮ้ย
ถูก
มันเป็นไปไม่ได้นะจักรยานจะวิ่งความเร็วเท่าๆกับรถยนต์อ่ะ
น้องบอกว่าหน้าของคนที่เขาเห็นน่ะน่าจะไม่ใช่แบบเป็นเป็นพวกหน้าเละหน้าอะไรก็เป็นหน้าเหมือนคนแต่หน้าจะคล้ำๆเฉย
อืมอืม แล้วเขาหันหน้ามามองเหรอ
อืม
ๆหันมาจ้องหน้ามันจ้องตามันอยู่นะครับ
โอ้โห เออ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 
จังหวะนั้นฮะน้องก็ปิดม่านฟึบ แล้วก็นั่งไม่พูดอะไรเลย
อืม
น้องเล่าบอกบอกพี่ต้องผมก็เงียบไปสักพัก
ครับ
ไม่พูดอะไรไม่ถามเพื่อนมันทั้งสิ้น จนขับไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยฮะจนน้าเนี่ยไปเจอปั๊มก็รีบแวะปั๊มเข้าไป
อืม อืม
ก็บอก
อืม
นนท์เอาถึงปั๊มแล้วใครอยากจะเข้าห้องน้ำเข้า นนท์บอกน้า ผมขอโทษ
ครับ
เรียบร้อยแล้วฮะเต็มเบาะเลย
โอ้โหฉี่แตกเลยเออเออ
ฉี่แตก
เสร็จปุ๊บมาอ่ะก็ลงมาซับปุ๊บมาเอาเสื้อผงเสื้อผ้าเปลี่ยนเข้าห้องน้ำปุ๊บเปลี่ยนปุ๊บสักพักเพื่อนมันก็เดินมาถาม
ครับ
บอกมึง กูเห็นตั้งแต่มึงทักครั้งแรกแล้ว
ไอ้หืออะนะ
โอ้ ย
มึงจะไปทักทำไม
เออเออเออ
เวลาเนี้ยใครเขาจะมาปั่นจักรยานกันที่แบบนี้
เออ
ใช่
แล้วมึงยังไปด่าเขาอีก
อ
เป็นไงแล้วมึงเจืออะไร
ม
เออเออเออ
แต่ครั้งที่สามเพื่อนไม่น่าจะเห็น คิดว่าเพื่อนน่าจะเห็นประมาณสองครั้งแรก
ครับ
ครับ
ประมาณคิดว่านะครับ
อืม
ก็อันนี้ก็อยากจะเป็นเป็นอุทาหรณ์ไว้ว่าถ้าเกิดไปเจออะไรหนึ่งอย่าไปทัก
อืม อืม
เออ
และที่สำคัญอย่าไปสบถอย่าไปด่าเขาฮะ
ใช
อื่ม
คือคือเราเราเหมือนกับ
มัน
ถ้าเราเคยได้ยินได้ฟังต่างๆมา
มันมันยังไงอะตองมันไม่ใช่กฎเหล็ก
เออ
หรือมันไม่ใช่กติกาอะไรสากลเนี่ยใช่ป่ะแต่
เออ
ครับ
จริงๆแล้วบางครั้งอยู่ในบางสถานที่อะ
เออ
บางอย่างก็ไม่ควรทำ
ครับ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าคนน่ะดวงมันจะเจอ
ครับ
เออ
หรือ
อา
คนน่ะบางทีมันไม่เชื่อ
ครับ
ใช่ไหมครับหรือไม่ได้อยู่ในในในสภาวะที่แบบ
ครับ ครับ
อืม
จะจะกลัวไงใช่ป่ะบางทีก็
อืม
ครับ
แบบว่าโอ้โห อีห่า มาขี่อะไรป่านี้อะไรเงี้ยใช่ป่ะ
อา
เออ
ครับ
เออเหมือนตอนนั้นน้องเขากำลังแบบอะไรวะ
ครับ
ปวดเยี่ยวอ่ะ
เออ
อา ใช่ เอาตรง ๆ ก็ปวดเยี่ยวนี่แหละอะ
เออ
อ่ากำลังอยู่ใน
<chuckles> อืม
โมโห
อยู่อารมณ์หงุดหงิด
เออ
ใช่ครับ
ใช่ป่ะเออไม่ไม่ไม่มาคิดเรื่องผมเรื่องผีหรอก
ใช่
เออ
ใช่ป่ะแต่ว่าถ้าถามพี่นะต้อง
ครับ อือฮึ ครับ
คือเขามาเนี่ยอีหน้าไม่เละเนี่ย
อืม
แม่งน่ากลัวเขาอีกว่ะ
อา
เออ
<chuckles>
จริงป่ะ
จริงพี่
เออพี่ว่ามันดู มันดูเลียว
คือคือถ้าหน้าเละมันคือคำตอบสุดท้ายคือว่าผี
เออ
อา
แต่นี่แต่นี่คือแบบเฮ้ยมาแบบหน้าปกติอะ
อือฮึ
เออแล้ว
แต่
ครับ
มาขนาบข้างมาแบบกับรถตู้แบบเนี้ยโอ้โห
เออแต่อยู่แต่แต่อยู่ในสภาวะที่โคตรไม่ปกติ
เออ
ใช่ครับ
ใช่ป่ะเออแล้วก็เอออย่างที่ต้องบอกครับมัน
ครับ
รถ เก๋งความเร็วเป็นร้อย
รถตู้ รถ
อ่ารถ
เออรถ
ตู้ความเร็วร้อย
ตู้
ร้อยหนึ่งอะพี่
อ่า
จักรยานเนี่ยมันจะปั่นได้ถูกไหม?
ทุกมาให้มันเป็นจักรยานเพื่อการแข่งขันอะไรก็แล้วแต่ใช่ป่ะ
เป็นไปไม่ได้ ความเร็วไม่ถึงแน่นอน
เออแล้วก็ในเวลาในเวลานั้นจุดตรงนั้น
ครับ ครับ
ใครมันจะมาปั่นจักรยานวะ
เออ
ใช่ป่ะ
ที่พี่ต้อง
<chuckles>
แต่ถ้า
ที่พี่ต้องบอกในช่วงเวลาตีหนึ่งแบบนั้นใครจะมาปั่นแบบนั้นน่ะ
เออ ถูก
ใช่ครับ ครับ
ใช่ป่ะแล้วก็เส้นตรงนะเชียง
เชียงใหม่เชียงราย
เชียงรายเชียงใหม่
เชียงรายเชียงใหม่
อ่ะมันเป็นภูเขาอ่ะ
เออเราไม่ระบุหรอกเราไม่เราไม่ต้องระบุหรอกว่าตรงไหนตรงไหนอะ
เออ
วิ่งตีหนึ่งตีสองเนี่ยพี่พี่อะเคยเคยคุยกับคนที่เขาขับรถ
ครับ อา
อืม
ขับรถที่ที่ไอ้นี่ส่งของ
ครับ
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 เขาก็บอกว่าถ้าไม่ใช่คนคุ้นเส้นทางหรือเป็นพวกแบบ
เออ
คนส่งของที่วิ่งเชียงใหม่เชียงเออเชียงเชียงใหม่เชียงรายเป็นประจำเนี่ย
เออ เออ
ไม่มีใครเขาวิ่งหรอก
อ
อา คืรับ
ม
ใช่ใช่ไหมพี่ต้องพี่ต้องเดิน
ใช่ครับ
อ่าพี่ต้องเดินเดินทางบ่อยแต่แต่พี่อะเคยเจอเคสอย่างนี้นะคือไม่ใช่เคสเจอผีนะแต่เคยเจอเคสแบบแบบแบบที่แบบว่าเฮ้ยบางทีเราอ่ะเฮ้ยกูจะนอนจังหวัดเนี้ยพี่เคยไปพี่เคยไปพัทลุง
<chuckles> ครับ ครับ
อืม
อ่าทำงานพัทลุงแล้วจะไปต่อภูเก็ต
ครับ
อืม
คือมันมันไม่ได้ไกลอ่ะพี่ต้องถูกป่ะ
ครับ อา ใช่พี่ครับ
เออบางทีเราก็คิดว่าเฮ้ยเราอาจจะเสร็จงานมืดก็จริงแต่มันยังมีพาหนะที่ยังเดินทางได้
อืม
กูกูจะกูจะไปเช็คอินเพื่อนอนไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็ตื่นมา
ครับ ครับ
อืม
ตอนเช้าแล้วก็ไปอีกจังหวัดหนึ่งแค่นั้นน่ะเหมือนกันพี่ต้องเป็นผมเป็นผมผมก็ไปเป็นผมผมก็
อา อา รวบเลยดีกว่า เราไปนอนยาวูนู่นดี
ถ ก
อื
กว่าใช่ไหม
ใช่เราก็
ม
พี่อะฮะ
ไปเรายิงยาวไปนอนเชียงใหม่เลยดีกว่าถูกพี่
ครับ เออ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเราเออ
อืม ครับ
มันก็เลยแบบดวงมันจะเจออ่ะ
เออ
<chuckles>
ใช่ ใช้คำว่าดวงจะเจออะ
แต่
เออ
แต่อยากจะบอกว่าที่พอน้องอะ แล้วอยากให้ลองจินตนาการตามอะ ในความรู้สึกของ
อืม
ของต้องแล้วแบบ โอ้โฮ พี่ เป็นเราเราจะเป็นยังไงว่า มีคนมาปั่นขนาบข้างอยู่ อย่างเงี้ย
ใช่ไงพี่
อืม
อา
ใช่
คือ
ครับ <chuckles>
นึก นึกถึง เขาเรียกว่าอะไรอะ ความรู้สึกตรงนั้นออกอะว่า อย่างที่พี่บัตรบอก
ครับ
คือถ้าหน้าเละมันคือคำตอบสุดท้ายที่แปลว่าผี
หน้าเละกับผีอ่ะ
อา
เออ
แต่ไอเนี้ยไอ
อะฮะ
แต่ไอ้เนี่ยคือมันปกติทุกอย่างอะ
เนี้ย มาหน้าปกติอะพี่ว่ามันน่ากลัวกว่าแต่
เออ
ครับ
เขาอยู่แต่เขาอยู่ในท่าทางที่ไม่ปกติไง
อา นั่นก็อีกแบบหนึ่ง
เออคือหน้าหันมามองแนบกระจกนะใช่ไหมอย่าง
เออ
อา
อย่างต้องบอกแต่ว่าตวตัวมันก็ยังปั่นไปเรื่อยอะแต่หน้าก็
ครับ
เออ
ครับ
สมมติถ้าเป็นต้องเนี่ยเปิดม่านมาแล้วอยู่ดีๆมี
ครับ
พูดง่ายๆบางทีอะนั่งรถอะเปิดเปิดม่านหรือเปิดอะไรเนี่ยเจอหน้าตัวเองในกระจกบางทีแม่งยังตกใจเลยนะ
ใช่พี่
เออ
<chuckles>
นั่นแหละครับ
ร้อน ชอบครับเรื่องนี้ต้องชอบมาก
ผม
เออ
ไม่แปลก
ก็เลยแบบ
เออเออ
ใจเลยว่าทำไมเป็นเรื่องในใจของพี่ต้องเลยนะ
อืม
ครับ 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 <chuckles>
ครับผม